ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราจะมารวมจี้เครื่องรางกันทั้งหมด สิบสอง คู่ ถือว่าหมดเวรหมดกรรม และหมดตัวกับอีเวนต์นี้ กว่ามันจะได้อะเธอ คือมันหมดเยอะ มันหมดเยอะ มันหมดเยอะจริงๆเธอ คือแบบวินาทีในการสุ่ม ห้าร้อย เพชรสุดท้ายอะ สุ่มไปปุ๊บ ช่วง สามร้อยอะเหลือ สามร้อยอะเธอมีแสงมีชื่อขึ้น โอ้โห ฉันดีใจมาก นึกว่าเป็น A บวก มันเป็น S แต่แบบฉันก็ดีใจ ฉันก็ดีใจที่มันเป็น S แต่เราขาด A บวกอีกหนึ่งชิ้นนะเธอ เราก็ต้องสุ่มต่ออะสุ่มไป สุ่มไป จนเหลือ ห้าสิบ เพชรสุดท้ายอะ ฉัน ฉันถึงจะได้ A บวกชิ้นสุดท้ายอ่ะ คือมันได้มาในวินาทีที่แบบแทบจะหมดตัวเธอ คือน้ำตาฉันไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรวมกันเลยดีกว่านะ เออ ลืมบอกว่าชั้นแรกเป็นสปริงกับหลุมดำมานะ อันเนี้ยเริ่มรวมของจริงละ เริ่มที่คู่แรกนะ ขอแค่ของดีๆอ่ะ อะไรก็ได้อ่ะ ได้รองเท้าสเก็ตจรวดสามชิ้นล่างอ่ะ ฉันหวังแค่สามชิ้นล่าง แต่ฉันคิดว่ามันคงจะมาแต่สามชิ้นบน คู่ที่สามนะ ขอละ jetpack counter โอ้โห ไม่เป็นไรเธอ เรายังมีโอกาสอีกเยอะ คู่ที่เท่าไหร่ขอไม่นับละกันนะ แต่ว่ามันจะมาแต่จี้เครื่องรางเดิมๆอ่ะ มันใช่เหรอรองเท้าป้องกันอย่างเงี้ย โอ้โห ฉันคิดว่ามันคงจะมาแค่สามชิ้นล่าง โอ้โห ถือว่าดีขึ้นมาหน่อย ได้แป้นถ้วย ถ้าใครไม่มีอ่ะ ถือว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่ดีนะ ขยับขึ้นมาอีกนิดได้ไหมรองเท้าป้องกันอย่างเงี้ย jetpack counter อย่างเงี้ย ได้แปนวันฮาร่านะ คือใจฉันอยากได้รองเท้าป้องกัน jetpack counter แล้วก็ถุงมือไททัน แต่คงจะไม่ได้หรอก ไม่น่าได้จริงๆ คือถ้าได้นะ บอกเลยว่าจะลืมเรื่องราวที่เจ็บจากอีเวนต์นี้ และเราจะไปเริ่มต้นใหม่กัน แต่ถ้าไม่ได้ มันจะเป็นบาดแผลที่ฝังใจไปอีกนาน ตอนนี้เหลืออีกสามคู่นะ ได้ไหม คงไม่ได้อะ รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ได้อะแต่ใจมันก็แอบหวังอะ คู่สุดท้ายแล้วนะ รองเท้าสเก็ตจรวด รวมไปทั้งหมดสิบสองคู่นะเธอก็ได้แปนวันฮาร่าได้รองเท้าสเก็ตจรวดได้สมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์ได้แปนผู้ชนะแล้วก็ได้เครื่องควบคุมเวลาไม่ได้จี้ที่เราต้องการเลยถุงมือไททัน jetpack counter หรือรองเท้าป้องกันคลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะส่วนใครที่กำลังทำอีเวนต์ ขอให้พวกเธอโชคดีสู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้บอกเลยว่า เจ็บมาเยอะ